เครื่องถอดใส่น็อตใต้ท้องรถระบบลม รุ่น QT ห้าสองศูนย์ SKU L ศูนย์ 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 สาม หก เจ็ด รายละเอียดสินค้า ชื่อสินค้า เครื่องถอดใส่น็อตใต้ท้องรถระบบลม รุ่น QT ห้าสองศูนย์ ใช้แรงดันลม ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดสี่ เมกะพาสคาล น้ำหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ความเร็วรอบต่ำ เจ็ด รอบต่อนาที ความเร็วสูง ยี่สิบสี่ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเมตร ขนาด ยาว กว้าง สูง สองร้อยสามสิบคูณสามสิบเจ็ดคูณสี่สิบห้า เซนติเมตร คันเกียร์ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ทั้งแบบความเร็วสูงและความเร็วต่ำ เกียร์ความเร็วต่ำ มีความเร็ว เจ็ด รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด ห้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเมตร ซึ่งสามารถคลายสกรูทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย เกียร์ความเร็วสูง มีความเร็ว ยี่สิบสี่ รอบต่อนาที ซึ่งสามารถคลายสกรูได้อย่างรวดเร็ว และประสิทธิภาพการทำงานก็สูงมาก ดอกจัน หมายเหตุ เมื่ออุปกรณ์หยุดทำงาน หากเปลี่ยนเกียร์ได้ยาก คุณสามารถให้อุปกรณ์ทำงานแล้วจึงเปลี่ยนเกียร์ได้ จุดเติมน้ำมัน ใช้สำหรับเติมน้ำมันหล่อลื่นของมอเตอร์ลม ปริมาณน้ำมันที่เติมคือ ห้าร้อย มิลลิลิตร สามารถหล่อลื่นและระบายความร้อนของมอเตอร์ลมได้ตลอดเวลา ช่วยยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์ลมได้อย่างมาก รูระบายอากาศ ติดตั้งหม้อพักไอเสีย ทำให้เสียงขณะทำงานเพียง หกสิบห้า เดซิเบล ซึ่งเงียบมาก วาล์วควบคุมปริมาณน้ำมัน เพื่อปรับปริมาณน้ำมันที่หล่อลื่น คุณสมบัติเด่นของเครื่องถอดใส่น็อตใต้ท้องรถระบบลมรุ่น QT ห้าสองศูนย์ ทำงานด้วยแรงลมเท่านั้น เหมาะสำหรับงานซ่อมแซมภาคสนาม และทำงานได้ตลอดแม้ในวันที่ฝนตกก็ไม่มีปัญหาสำหรับมืออาชีพเท่านั้นที่ใช้เครื่องนี้ ความเร็วต่ำ เจ็ด รอบต่อนาที ความเร็วสูง ยี่สิบสี่ รอบต่อนาที ประสิทธิภาพการทำงานสูง แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ทรงพลังด้วยมอเตอร์ขนาด ห้า กิโลวัตต์ เครื่องถอดใส่น็อตใต้ท้องรถระบบลมรุ่น QT ห้าสองศูนย์ เจสมศรีขายเอง สินค้าพร้อมส่ง หรือดูสินค้าได้ที่โกดัง เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาที โกดังเจ๊สมศรีอยู่กรุงเทพอ่อนนุช แปดสิบแปด ติดต่อสอบถามเจ๊สมศรีได้เลย ออฟฟิศ ศูนย์ สอง สาม สอง แปด เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า สี่ หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง หก หก สอง ห้า ศูนย์ แอดไลน์ แอท บี เอ็ม พี ขีด คิว ที